สวัสดีค่ะพี่น้อง
โอ้ <laughs>
สวัสดีพี่น้องเร็ว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่โรงแรมมารวย <laughs> มาแล้วรวย
มาแล้วรวย มารวยการ์เด้นนะคะ เพราะว่าเราต้องอยู่ที่นี่2 คืนนะคะ อยู่ห้องธรรมดานี่ล่ะ บ่ได้หรูหราดอก เพราะว่าเราต้องเฮ็ดธุระอยู่ ตอนนี้เราติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ แล้วก็
เสร็จ
ทำธุระวันจันทร์
นั่งฟังก่อน พี่ก้อยแต่งหน้าเลย
เอ้า คือบ่นั่งเว้ากับพี่กับน้อง
บ่ได้สิเว้านะ ยังบ่สร้างเว้า
<laughs> บ่ทันส่วงอยู่พี่น้อง ตอนนี้เราก็จะไปหายายแต๋วนะ
ครับ
แต่งหน้าแล้วเราสิไปหายายแต๋ว เพราะว่าเพิ่นกะถ่ากินข้าวอยู่นั่นนะพี่น้อง
ก็บอกเพิ่นละติ
บอกแล้ว รออยู่ รอกินข้าวอยู่ ยายแต๋วบอกว่ารอกินข้าวอยู่
อันนั้นพี่อะไร พี่นั่นนะ เมื่อวานนี้เพิ่นไปหา พี่หยัง
พี่หน่อย
บ่ ที่ไปหาลูกสาวพี่แต๋ว เอายายแต๋ว
พี่หน่อย
ลูกสาวยายแต๋วอันไหน
ใช่ พี่หน่อย ลูกสาวคนเล็ก ไปหาแล้วก็ไปป้อนแบรนด์ หรือว่าไปป้อนไอ้หยังก็รังนกน่ะบ่ ที่เพิ่นโทรมาน่ะบ่ แม่นบ่ พี่หน่อย พี่หน่อยนะเขาก็ทำที่กรุงเทพฯ เขาก็มีนั่นนะพี่เป้ เขาขายลูกชิ้น ลูกชิ้นหม่าล่า ลูกชิ้นย่างนะคะ แล้วก็เมื่อก่อนเห็นทำเป็นร้านส้มตำ คนอยู่กรุงเทพฯ อะเนาะพี่น้อง บ่ได้อยู่ซื่อๆ ดอก เพราะว่าบ่มีผู้ใดอยู่ซื่อๆ เป็นดอก จากธุรกิจนั่นเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ จากร้านหม่าล่าก็เป็นส้มตำ เปลี่ยนจากส้มตำมาเป็นพวกไอ้เนี่ยนะ เป้ คนขายของเนาะ ขายพวกไส้กรอก ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ อันที่อันส้มว่าบ่าวเป้หล่อ
อะไรเต
เอ้าไปเบิ่งแม่นหยัง
แม่นบ่
เออไปเบิ่งในคอมเมนต์นั่น
ใช่ ใช่ สวัสดีครับ อะไรเตพี่ก้อย ข้อยคือบ่เห็น
อยู่ในคอมเมนต์ใน YouTube
แม่นบ่ ขอบคุณหลายๆด้วยครับ <laughs> ขอบใจ ขอบใจ
พี่น้อง FC บ่าวเป้แล้วคุณแม่บุญชูก็ว่าลูกชายแม่คือหล่อแท้เมื่อกี้นี่คุณแม่มารีก็โทรมาเล่นนำลูกอยู่โทรมาถามข่าวลูกชายว่าเป็นจั่งใดแหน่แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่มารีด้วยนะคะที่เสียน้องชายเนาะ
ใช่ครับ
ไป
ไปเฮ็ดบุญนำเพิ่น
หลับไม่ตื่นฝืนไม่มีหนีไม่พ้นนะคะ
แม่น
เออหนีไปอยู่ คนละโลกอยู่คนละโลกกันเด้เออไปหม่อนไปบ่อนเขาบ่ได้หาบ่อนปลาบ่ได้ซื้อเด้อแม่เด้อ บอกน้องชายแม่ลูกก็ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะแสดงความมีน้ำจิตน้ำใจอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ผู้เพิ่นที่ได้เฮ็ด สร้างน้ำก็ทำบุญไปนำน้องเพิ่นนำเนาะ แล้วก็ เพิ่นว่านั่นล่ะอัน แล้วก็คุณแม่บุญชูก็ย้องลูกชายว่าซั้น
อะไรเต
เออ
ขอบคุณครับแม่บุญชูขอบคุณหลายๆที่ย่องลูกชายคันว่าย่องลูกชายสิไปย่องผู้ใด
นั่น เบิ่งติล่ะแม่
<laughs>
โอ้เพิ่นว่า ก็แม่นอีหลีนั่นล่ะแม่เพราะว่า
แม่พี่กุลเลย มาอยู่
เออก็แม่พี่กุลก็ย้องอยู่ในหั้นโอ
ครับขอบคุ้ณครับ <laughs> มื้อนี้มานั่งขอบคุณแม่ๆเด้อที่ย่อง
ย้อง
ย่องเข้ามาหลายๆมันยังรอกับเก่าอีก
อันรู้จักการแต่งตัวรู้จักการวางตัวบ่เสียหลายที่พี่ก้อยแบบว่าคอยบอกคอยสอนน้องในทางที่ดีเพราะว่า
ตื่นเต้นแฮง ย่างจนแข็ง
งานนั้น
อลังการแฮง
<laughs> จัดงานที่กรุงเทพนี่นะพี่น้องสิเว้าสู่ฟัง สร้างบ้านอยู่บ้านเราได้เป็นหลังพู้นเลยเก็บเงิน7-8 แสนพู้นน่ะ
เนาะ
เทิงค่ากระจุกกระจิกไผสิค่าแบบว่า ตั้งแต่ค่าซาวด์แล้วก็ค่าอาหารแล้วก็ดูแลไหนจะมาบวกค่าโรงแรม
โซ่ สุดยอดเลย
ตีไปซะล้านหนึ่งคิดถิ้มๆ
ส่งให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าโอ้ยบ่ไหว
ส่งให้หมู่เบิ่งกันบ่
โอ้ เออเพิ่นน่ะโอ้ย หรูหราอลังการขนาดข้อยสุดยอดเลยข้อยก้าวขาเข้าไปจนย่างจะบ่อยากเป็น <laughs> ครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคน แล้วก็ที่ได้นุ่งชุดไทยนะ
น้องก้อยก็เลย
เสื้องานก็เป็นครั้งแรก
น้องก้อยผู้ใดก็ว่าเอาเป็นหยังน้องก้อยก็เลยใส่ชุดลาวหนึ่ง ให้เกียรติทางเป้เขาด้วยเพราะว่าเป้เขาเป็นคนประเทศลาว น้องก้อยก็เลยถือโอกาสได้โชว์ทางวัฒนธรรม ทางวัฒนธรรมทางลาว ก็คือผ้าไหมลาว
แม่นครับ
ค่ะ ทุกคนในงานน้องของหมู่ของพี่ออกว่า โอ้ พี่มาจากประเทศลาวเหรอว่าซั่น
เขาเจ้าจนถามว่าเป็นคนลาว
เป็นคนลาวใช่ไหม บอกพี่มาจากเนเธอร์แลนด์ เป็นคนไทย ก็เลยว่า แต่ว่าน้องเขาเป็นคนลาว มาจากประเทศลาว หันไปเบิ่งน้องคนลาวนี่ ใส่เสื้อสูทมาจากเซ็นทรัลพู้นเด้พี่น้อง ตัวหนึ่ง 5-6 พันพู้น อันนี้ ก็สิให้นิดนึง มันก็เพราะว่าแม่น้ำฝนเพิ่นก็เชิญทั้งสองกับน้องออมกับน้องแนทเนาะ เจ้าของงานเพิ่นก็เชิญเฮา บ่แม่นว่าขี้กาขี้ไก่สิไปแปะ ไปออกหน้าออกตา บ่แม่น คือเราได้รับเกียรตินะคะ เราได้รับเกียรติเชิญไปในงาน เราถึงไป คันประเขประคาแน่นี่ เฮาก็บ่อยากไปดอก เพราะว่างานเพิ่นมันหรูเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เฮาก็เกรงใจเป้ ย้านแบบว่าเป้ทำตัวบ่ถูก แต่ว่าบ่ผิดหวังค่ะ บ่ว่าสิเป็นงานแต่งงาน หรือว่าน้องก้อยพาเป้ออกงานร้องงานรำ แล้วก็ศิลปินมากหน้าหลายตาที่เขานับถือพี่ก้อย คือฮักแพงกันเนาะ เพิ่นก็ต้องมาฮักแพงเป้คือกัน เขาก็ให้เกียรติจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยบอกว่าเป้บ่ต้องอาย บ่ต้องเกร็ง เรามีความสามารถ เรากล้าแสดงออก ศิลปินนักร้องกว่าเพิ่นสิดังขึ้นมาได้ กว่าเพิ่นสิมีมื้อนี้ขึ้นมาได้ เพิ่นก็ผ่านอุปสรรคหลายๆ อย่าง ผ่านทั้งคำดูถูก ว่าเสียงบ่ม่วนแน่ล่ะ ติแบบนั้นแบบนี้แน่ เราก้าวผ่าน ติเพื่อย่อง เพื่อย่อ บ่แม่นว่าย่อกันอย่างเดียว หลับหูหลับตาย่องกันอย่างเดียว มันดีแล้วล่ะแม่ ที่แม่ติ ติเพื่อก่อเนาะ บ่แม่นย่องกันเพื่อทำลาย
เมื่อคืนนอนต้องนั่งหลับว่า
หลับตั๊วเนาะ เมื่อยเนาะ
แต่สิไปต่อล่าสุดบ่มี
เออ ตอนแรกก็สิพากันไปต่อเด้ แม่ก็เลยว่า มา มา มาต่ออีกว่าซั่น แม่น้ำฝนก็อยากให้เห็นวันนั้นวันนี้ เพราะว่าลูกชายเพิ่นหล่อ
เปล่งประกายอยู่ติ
ฮะ
ว่าเปล่งประกายอยู่ติ
หล่อ เปล่งประกาย ก็เลยบอกแม่ว่าก็หล่อก็หยังนั่นล่ะแม่ อนาคตไกลคือหยังนี่เด้นี่ ว่าซั่น คันมีเงินค่ารถ <laughs> คันมีเงินค่ายนต์
ก็สิอันนั้นน่ะติ ก็สิ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาติคัน
บัดยามเลี้ยงก็เลี้ยงเดะบัดยามเข้าในเมืองเราก็ต้องเข้าในเมืองบ่แม่นว่าเราสิเลี้ยงงัวอย่างคือน้องก้อยนี่ มักอยู่นำรั้วนำสวน
นะ
มักกินป่นกินแจ่ว
พี่ก้อย ถ้าคนรู้ว่าข้อยอยู่บ้านนอกบ้านนานี่คือสิตื่นแหน่เนาะขนาดแม่ที่บ้านอันนั้นนะบ้านนาบ่าวเมนาบ่าวอยู่โคราช อะ จริงเหรอ ใช่เหรอคนอยู่ ทำไร่ทำนา คิดว่าอยู่ห้องแอร์ทำงานที่บริษัท <laughs> จะโอยเนี่ย
เพราะว่าหนึ่ง การแต่งตัวการวางตัวเราสมกับเขาเราดูดีจั่งซี้นะเราดูแล ดูดี
ขนาดน้าสาวผู้ปลูกมะฮวงมักแต่งเขายังว่าว่าเฮ็ดงานอยู่ธนาคารบ่
คันเราแบบ
<laughs> ที่แท้จะเป็นชาวไร่ชาวโซน
แม่น
ชาวไร่ชาวนา ไม่รู้เลย
เรารู้จักกาลเทศะเรารู้จักการแต่งตัวการวางตัว แล้วก็เสื้อผ้าแพรแพรเราสะอาดสะอ้าน จั่งว่า โอ๊ยว่าซั้น ไปใส่ของหรูหรูแพงแพง เราก็กลับไปเป็นชาวไร่ชาวนาเราคือเก่าเราบ่ลืมว่าเราเกิดมาจากไส เกิดมานำดินกินนำหญ้า แม้นสิไปอยู่ไกลปานใดอีหลีเดะพี่น้องก็บ่ได้อุ่นใจคืออยู่บ้านเรา น้องก้อยเห็นมาเบิด เห็นบ่อนนั้นบ่อนนี้ ไปประเทศนั้นลงประเทศนี้ แต่สิให้เลือกบ่ข้อยก็เลือกอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนานี่ล่ะ มันความเคยชินแล้วก็ ความเคยชินแล้วก็ความเป็นอยู่ เออ ความเป็นอยู่ มักทุ่งไร่ทุ่งนามักนำป่านำเขา จั่งว่าน้องสาวอยู่เบลเยียมว่าเอื้อยว่าซั้นพาเป้ไปเล่นทะเลแหน่ไปไปว่าซั้นไปพักอยู่ห้องข้อยก็ได้ว่าซั้นโอ้ไปดอกว่าซั้น แต่แรกแรกเพิ่นก็ตื่นเต้นอยู่พี่น้อง พาไปเที่ยว
ใจจนสั่น
อยากเห็นทะเลแรง บัดล่าสุดไปเห็นทะเลครั้งที่สองที่สามมาไล่ให้ลงน้ำก็บ่ลง ไปแหมไปแหมลงทะเลแหมว่าซั้น ไปเว้มามานั่งปิดคลิปรอเนี่ย
ปิดเลย
เร็วๆอ่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจักหน่อยก็สิไปถ่ายให้เบิ่งกับยายแต๋ว
ปิดเลย วนไปวนมา สองคนนี้ครับ ไปไหนไปมา
พาไปไสเบิด เอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อแม่อยู่ดีมีแรงค่ะ
วนไป
อยู่ดีมีแฮงขอบคุณทุกกำลังใจจ้า
วนมา โอมเทวฤาษ
เบิ่งเมื่อคืนนี้ เบิ่งีคือจั่งคือเฮาอ้วน คือบ่มีแอวเนาะ แต่ว่ามารอบนี้ก็มีเนื้อมีหนังขึ้น ยามใส่สูทคือว่า เอ้า แอวข้อยเสียไปไส แอวข้อยเสียไปไส มันบวมบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮง คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ลุงชายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย